ฮีต 12 คอง 14 ฮีต 12 หมายถึงประเพณี 12 เดือนที่เกี่ยวเนื่องกับหลักทางพุทธศาสนาความเชื่อและการดำรงชีวิตทางเกษตรกรรม ซึ่งชาวอีสานยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณมีแนวทางแตกต่างกันไปในแต่ละเดือนเพื่อให้เกิดสิริมงคลในการดำเนินชีวิตเรียกอย่างท้องถิ่นว่างานบุญชาวอีสานให้ความสำคัญกับประเพณีฮีต 12 เป็นอย่างมากและยึดถือปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอนับเป็นเอกลักษณ์ของชาวอีสานอย่างแท้จริงคำว่าฮีต 12 มาจากคำว่าฮีตอันหมายถึงจารีตการปฏิบัติสืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณี 12 เดือนคือประเพณีที่ปฏิบัติตามเดือนจันทรคติทั้ง 12 เดือน เดือนหนึ่งหรือเดือนอ้ายบุญข้าวก่ำ เดือนสองหรือเดือนยี่บุญคูณลาน เดือนสามบุญข้าวจี่ เดือนสี่บุญผะเหวดหรือบุญพระเวท เดือนห้าบุญหดสรงหรือบุญสงกรานต์ เดือนหกบุญบั้งไฟ เดือน 7 บุญสำหะ เดือนแปดบุญเข้าพรรษา เดือนเก้าบุญข้าวประดับดิน เดือน 10 บุญข้าวสาก เดือน 11 บุญออกพรรษา เดือน 12 บุญกฐิน คอง 14 เป็นบทบัญญัติทางสังคมของชาวอีสานให้เป็นหลักปฏิบัติต่อกันสำหรับคนในสถานภาพต่างๆ มาแต่โบราณโดยใช้เป็นคำบอกเล่าขานสืบต่อกันครั้งยังไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร คอง 14 มักเป็นคำกล่าวคู่กับฮีต 12 สันนิษฐานไว้สองความหมายว่ามาจากคำว่าคลองหรือครรลองเป็นคำนามหมายถึงทางหรือแนวทางเช่นคลองธรรมหรือมาจากครองซึ่งเป็นคำกริยามีความหมายถึงการรักษาไว้เช่นคำว่าครองเมืองครองรักครองชีพโดยที่ชาวอีสานไม่นิยมออกเสียงควบกล้ำดังนั้นคอง 14 น่าจะมีความหมายถึงแนวทางที่ประชาชนทำไปชาวบ้านหรือสงฆ์พึงปฏิบัติ 14 ของท้องถิ่นบ้านเมือง